Day five What I eat in Penang เป็น last meal in Penang นะคะ หรือว่ามื้อสุดท้ายในปีนังวันนี้ ไปกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ ใกล้ๆกับโรงแรมในจอร์จทาวน์ชื่อร้านไครินซูชิ ถ้าหากว่าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวใส่แปะสลิปไว้ให้แล้วก็เมนูต่างๆนะทรายก็สั่งมาเป็นแบบอ่ะง่ายๆ กินง่ายๆ วันนั้นกินไป ห้าคำถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็นี่เป็นเครื่องดื่มที่แฟนสั่งมาให้ลองนะคะ นี่เลยของทรายที่ทรายสั่งมาแฟนสั่งเกี๊ยวซ่าแล้วก็เนื้อกับข้าวผัด ส่วนทรายเนี่ยหืมกินคำใหญ่คำโตกินไปเลยยัดๆ คือปลาสดมากสดมากๆ แล้วทรายเป็นคนชอบทาโกะวาซาบิมากๆนะคะ ของเขาไม่ใช่แช่แข็งแล้วมาละลายนะทาโกะวาซาบิของเขาอ่ะจะเป็นทาโกะวาซาบิแบบสดๆเลยคำนี้จะเป็นอูนิกับปลาทูน่าอร่อยมากหวานมากสดมากทำตาหยีๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือหยีๆนี่คือโดนวาซาบิ ก็จะเป็นเนื้อวากิวย่างทานกับข้าวผัดนะคะรอบสองสั่งมาแบบเดิมแล้วก็เพิ่มตัวแซลมอนโรตัวนี้แซลมอนเนื้อแน่นสดแบบสดสะใจมากๆ ท้าประลองปากกว้างนะคะ ก็เลยเอาลองยัดคำใหญ่ก็ได้แค่นั้นจริงๆนั่นคือใหญ่สุดที่สามารถกินเข้าไปได้อยากกลับไปซ้ำมากอ่ะเป็นการปิดจบทริปปีนังด้วยอาหารที่สะใจนะคะ แล้วก็สั่งซุปตัวนี้มาเป็นซุปมิโซะหอยตลับเนาะก็สดคล่องคอวันนั้นก็คือบอกเลยว่า เป็นมื้อสุดท้ายที่ปิดจบทริปได้ดีและคิดถึงและมีความสุขกับทริปปีนัง ห้า วัน สี่ คืนมากๆเลยค่ะ